สวัสดีค่ะพบกับไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อสเกนนะคะ ขึ้นคู่ สิบเอ็ด แก่สูงนะ เดี๋ยวงานแบบไหนลูกค้าดูงานเองเลยค่ะ ตัวนี้ test งานให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเขาสั่งนะคะ สั่งไป สาม ชุดนะ ก็เดี๋ยวจะ test งานให้ดูนะคะ ตัวนี้เล่นได้ทั้งหน้าสี่หน้าลายนะคะอ่าลองหน้าสี่ก่อนนะคะ ตัวนี้ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะคะ คู่หกนะคะ ตองสองนะคะ อันนี้ก็สามสี่ห้านะคะ สายกลางนะ คู่สองนะคะ สูงนะคะ สูงนะคะ คู่เอี่ยวนะคะ สิบเอ็ดนะคะ ต่ำก็จะมาบ้างนะคะ จะสลับกันไปนะ นี่คู่หกนะคะ คู่เอี่ยวค่ะ คู่ห้านะคะ ห้าสามนะ สูงนะคะ สูงนะคะ คู่ห้านะคะ สามสี่ห้าสายกลางค่ะ คู่ห้าค่ะ คู่เอี่ยวค่ะ ต่ำก็จะมาบ้างนะคะ จะสลับกันไปนะคะ คู่ห้านะคะ คู่เอี่ยวนะคะ ก็งานเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะ ก็ท่านใดสนใจโทรสั่งได้นะคะ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าหน้างานสามชุดเป็นแบบนี้นะ ช่างทำมาให้แล้วเทสให้เรียบร้อยนะคะ โทรสั่งนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง ไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะสวัสดีค่ะ